บทสวดขอขมากรรมบุพการี ขออโหสิกรรมสำเร็จราบรื่น เจริญรุ่งเรืองทุกราย อนันตคุณสัมปันนา ชเนติชนากา อุโภมยหัง มาตาปิตุนังวะ ปาทา วันทามิสาทลัง กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส อันว่าโทษใดความผิดอันใด ที่ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล พลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพี่ คุณน้อง